ลองทดลองกรีดนะครับ ยางตายนึ่งมาหลายปีแล้วครับ ที่ บ้านนนท่อนนะครับ บ้านนนท่อนนะครับ บ้านนนท่อน ตาลองกรีดดูนะครับกรีดลงให้ลึกให้มันถึงเปลือกด้วยตา
กรีดให้ กรีดอีกค่ะ
มีดแรกก็ที่ตำเขาโลดจริงบ่ไหว กินบ่แนว
โอ้ยตามเขาเลย
โอ
บัดนั้นตำก็ไปขึ้นแล้วรอดกัน
้ย เอ้ยตำเขาโลดเนาะ เดือยเขาเจ้าหักเฮ็ดจังไหนเขาให้
เอ๊ะ
เออเดี๋ยวกูด่าเลยว่าซั่น
สามเมตรตัวทั้งหอดมีดเขาเจ้าหักเนาะ
หัวหน้าวาง
ครับผม
บัดนั้นตำก็ไปขึ้นแล้ว
เปลือกเด็กหนาเนี่ยจักหน้อยครับ เพราะว่ามันนั่น
แม่เว้าตัวนี้มันคือบ่มาเฮ็ด
เนี่ยครับ ตา ไหลแล้วครับ ตาเห็นมันไหลป่ะครับ เห็นมันไหลแล้วครับเนี่ยครับ
ตำเข้าไปเรื่องเรื่องกินบักง่ายๆมาห้ามนี่เดือยเขาเจ้าหักนี่มาเศร้า
เออครับ
คนยังมีคนไปใส่ว่าผมบอกข่าวไม่ว่า เออ
บ่ค่ะพ่อกรีดรูเดียวนี่แหละค่ะแล้วก็ไปกรีดต้นนั่นอีก
ครับผม
พ่อกรีดรูโอ้แล้วสีสอมไหม
เออ ครับผมไหลแล้วครับไหลแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวสิแต่งไหม
เห็นไหลเลยครับ เห็นไหลเลยครับเนี่ย
อ๋ออ๋อกินบ้านเอาคือว่า
โอ้ บักขึ้นมายังเอามาเมืองดูมีดดวงกันเลย
ครับ ไอ้ตาพ่อตาลองเบิ่งดู
เอาพี่ไปบัก
ตาลองกรีดลองดูตา
เอาเดียมาเอาเดียมา
มันเอาไปต้นนั่นพ่อ
โอ้เนี่ยครับ เห็นไหลแล้วครับเนี่ย ไหลแล้วครับ
มันบ่มีมีดแล้ว
พ่อไม่ต้องเอาสูงนะ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ